จากเรื่องของพายุต่างๆนะคะที่จะเกิดขึ้นรวมถึงระดับน้ำเดี๋ยวพามาอัปเดตเรื่องของระดับน้ำในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ค่ะว่าสถานการณ์จากเมื่อวานและก็มื้อนี้มีความแตกต่างและก็ดีขึ้นปานใดนั่นเองค่ะ ที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด นะคะสะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่ล่ะโดยระดับน้ำเมื่อวานนะคะอยู่ที่สี่เมตรเก้าสิบเซนติเมตรแต่มื้อนี้ค่ะที่วัดใดนะคะอยู่ที่สี่เมตรหกสิบแปดเซนติเมตร ลดลงจากเมื่อวานยี่สิบสองเซนติเมตรและก็ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่สามเมตรสามสิบสองเซนติเมตรส่วนที่สถานีวัดโพตากนะคะหรือว่า เอ็ม สิบเอ็ด บี เนี่ยที่เหนือแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารค่ะระดับน้ำที่วัดใดเมื่อวานอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรส่วนมือนี้อยู่ที่สี่เมตรสามสิบสองเซนติเมตรลดลงจากเมื่อวานสิบสามเซนติเมตรและก็ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่สามเมตรหกสิบแปดเซนติเมตร ส่วนที่สถานีวัดน้ำ เค เอช โอ ค่ะอำเภอโขงเจียมเนี่ยอยู่ที่เมื่อวานอยู่ที่หกเมตรเจ็ดเซนติเมตรส่วนมือนี้ค่ะวัดได้อยู่ที่ห้าเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตรมีการลดลงจากเมื่อวานสิบสองเซนติเมตรนำกันส่วนระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งค่ะอยู่ที่แปดเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองถือว่าระดับน้ำยังมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะในทุกๆสถานีวัดน้ำที่เฮาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นการดีนะคะเพราะว่าเรื่องของการ การระบบจัดการน้ำระบายน้ำต่างๆทุกภาคส่วนเพิ่นถือว่ายังมีการติดตามแล้วก็ซอยเหลือในส่วนนี้นั่นเองค่ะ
อ่ะ ตัวเลขที่มีการคาดการณ์กันไว้และมีการกำหนดกันไว้คือ
อืม
ทันถึงหนึ่งร้อยแปด
ค่ะ ค่ะ
เมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางนะฮะก็จะมีการปิดประตูของเขื่อนปากมูลง
อืม
นะครับตอนนี้คันไปเบิ่งน้ำยังสูงอยู่
ค่ะ
สูงก็คือสูงจากพื้นที่ปกติ
ปกติอืม
นะแต่ยังไม่ได้รับแบบยังไม่ได้เข้าท่วมพื้นที่แต่ว่ายังสูงอยู่ดังนั้นก็จะมีการพร่องน้ำให้อยู่ในเกณฑ์พอหลังจากเกณฑ์คือเก็บกักน้ำละ
ยังไม่ได้รับผลกระทบค่ะ อืม
ในช่วงนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นว่าตอนนี้น้ำก็มีการระบายน้ำได้เป็นอย่างดี